นี่คือ BookShot ที่อ่าน อ่าน และอ่านจากโลกของหนังสือ เพื่อการดำดิ่งและค้นพบภายในของตนเอง แล้วส่งต่อแบ่งปันต่อไปไม่รู้จบ โดย ณอ่าน The Reader The Klin Library เซนเจียวจิกิ นิเนเตโมะทาทามิ อิจิไม แม้ห้องใหญ่ปูทาทามิไว้พันผืน เราก็นอนได้แค่ผืนเดียว ปรัชญาญี่ปุ่นในหนังสือ วาบิซาบิ แด่ความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต ซึ่งย้ำให้เห็นถึงแก่นที่ว่า คุณไม่สมบูรณ์แบบ แต่สมบูรณ์พร้อมอย่างที่คุณเป็น และทุกสรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยง ไม่สมบูรณ์ และไม่เสร็จสิ้น เรียบง่าย งดงาม และเป็นธรรมชาติ ดังนั้น ยอมรับ อ่อนน้อมถ่อมตน เคารพ และปล่อยวางในทุกช่วงเวลาที่ล่วงไป โดยเฉพาะซื่อสัตย์กับตนเอง วาบิซาบิ แด่ความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต ผลงานของ Beth Kempton แปลโดยวุฒิชัยกฤษณประกรกิจ ทุกๆครั้งของการไล่เรียงเปิดหน้าของการอ่านงานชิ้นนี้ไปอย่างช้าๆ เรื่อยๆ นั่นคือความสงบเย็นที่ค่อยๆเข้าสู่ในหัวใจของข้าพเจ้า ไปพร้อมๆกับการได้พิจารณา ทบทวน แนวทางการใช้ชีวิตของตนเองในปัจจุบัน และเน้นย้ำให้ตระหนักในความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตที่งดงาม สงบเย็น เรียบง่าย ซึ่งอยู่ในท่ามกลางทุกสรรพสิ่ง ธรรมชาติ และที่สำคัญคือภายในของตัวเราที่ไม่เที่ยง ไม่สมบูรณ์ และไม่เสร็จสิ้น คำถามที่สำคัญคือ เราจะหาทางออกจากความไม่เสร็จสิ้นที่หมุนวนนี้ได้อย่างไร และควรเรียนรู้ รับรู้คุณค่า ความหมาย ชื่นชม เข้าใจในความงาม และดำเนินชีวิตไปอย่างตามธรรมชาติอย่างไร Beth Kempton ไม่เพียงแต่นำพาเราออกเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่น ทั้งในเมืองใหญ่อันแสนวุ่นวาย และชนบทอันเรียบง่าย สมถะ และเงียบสงบ เพื่อค้นหาสำรวจตรวจสอบโลกของวาบิซาบิ ในวิถี ในชีวิต ในการเติบโต ในชีวิตประจำวัน ในสิ่งที่พวกเขาเป็นแล้ว ยังประยุกต์ วาบิซาบิ ให้ผู้อ่านอย่างเราได้กลับมาพิจารณาในชีวิตปัจจุบัน โลกของการทำงาน ด้วยการลองตั้งคำถามกับชุดคำถามต่างๆ แนวปฏิบัติ หรือแบบการเรียนรู้ที่บรรจุไว้ในรายทาง เพื่อให้เราได้เข้าใจในตนเองมากยิ่งขึ้น หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงแก่เรา ด้วยการเริ่มต้นจากภายในบ้าน ออกไปสู่โลกภายนอก การเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน และเข้ามาสู่โลกภายในของตนเองในที่สุด วัตถุน้อยลง จิตใจมากขึ้น เร่งรีบน้อยลง ผ่อนคลายมากขึ้น โกลาหลน้อยลง สงบเย็นมากขึ้น บริโภคน้อยลง สร้างสรรค์ผลงานมากขึ้น ซับซ้อนน้อยลง กระจ่างชัดมากขึ้น ตัดสินน้อยลง ให้อภัยมากขึ้น อวดโอ่น้อยลง จริงแท้มากขึ้น ขัดขืนน้อยลง ยืดหยุ่นมากขึ้น ควบคุมน้อยลง โอนอ่อนมากขึ้น ใช้สมองน้อยลง ใช้หัวใจมากขึ้น อากิตะ ทุ่งนายามเช้าออกรวง ชิบะ ใบไม้หนึ่งพันใบ คางาวะ แม่น้ำหอมหวน เรียบง่าย งดงาม ธรรมชาติ และสงบเย็น ลองหาอ่านดูครับ วาบิซาบิ แด่ความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต